แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เปิดแล้วมหกรรมดนตรีสีสันล้านนาตะวันออก Lanna Music Festival 2024 เพื่อส่งเสริมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18 นาฬิกา ที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ ร.9 อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมดนตรีสีสันล้านนาตะวันออก Lanna Music Festival 2024 ด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่จัดขึ้น ในโครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด กิจกรรมส่งเสริมการโปรโมทการท่องเที่ยวภายใต้วิถีวัฒนธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปี 2567 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 เพื่อสนับสนุนส่งเสริมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 พัฒนาเครือข่ายศิลปินให้เกิดความภาคภูมิใจในศิลปะการแสดง และสร้างสรรค์สืบทอด ถ่ายทอดภูมิปัญญาพัฒนาเด็ก เยาวชนและประชาชน ในการพัฒนาทักษะดนตรีในทุกประเภท และสร้างแรงดึงดูดใจในการมาเยี่ยมมาเยือน สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางการท่องเที่ยวค่ะ โดยมีตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดและวัฒนธรรมแต่ละจังหวัด นายเอกชัย วงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายโชคชัย พนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ ดร.วัฒนศิริรัตน์ กันตยานมุนี นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดแพร่ และหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนเข้าร่วมงานค่ะ โดยภายในงานนี้มีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม และการจัดนิทรรศการทางด้านดนตรี การประชันวงดนตรีกลองพื้นเมือง การประชันวงดนตรีพื้นเมือง การประชันวงดนตรีชาติพันธุ์ การแสดงดนตรีเยาวชน ลูกทุ่ง สตริง โฟล์กซอง การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน การแสดงของศิลปินชื่อดัง การประกวดวงโยธวาทิต และการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ โดยงานจะมีถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
พื้นที่จังหวัดแพร่ ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ สาธารณสุขจังหวัดแพร่ ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ เทศบาลเมืองแพร่ สภาวัฒนธรรมจังหวัด รวมถึงจังหวัดแพร่ กล่าวเปิดงาน มหกรรมดนตรีสีสันล้านนาตะวันออก Lanna Music Festival ภายใต้โครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด กิจกรรมหลักส่งเสริมการโปรโมทการท่องเที่ยวภายใต้วิถี
มนตรี วันนี้เรามีภาคเอกชน ภาคประชาชนมาเกือบครบทุกคนในจังหวัด และที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามีสื่อมวลชนหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นช่องที่คุ้นเคยในพื้นที่จังหวัด แล้วก็ช่องในระดับประเทศ แล้วก็ต้องขอบคุณจริง ๆ ทีมงานวัฒนธรรมทั้ง 4 จังหวัด ซึ่งว่าท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะงานที่เรียกว่าล้านนา Music Festival เป็นงานที่กระตุ้นรองหลาย ๆ กิจกรรม วันนี้เราได้นำสินค้าที่น่าสนใจจากทั้ง 4 จังหวัด เราคัดมาเป็นพิเศษทั้ง 4 จังหวัดนี้อยู่รอบ ๆ งานค้าที่น่าสนใจเรายังมีอาหารที่อร่อย รอพ่อแม่พี่น้องชาวแพร่และพื้นที่ที่ใกล้เคียงมาเยี่ยมจังหวัดแพร่ของเรา และได้ลิ้มลองสิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆ เหล่านี้เราจะจัดเป็นประจำ เนื่องจากวันนี้เราฤดูที่เรียกว่าฤดูหนาวนะครับ วันนี้จังหวัดภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือโซนไหนก็ตาม เราพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยว วันนี้จังหวัดแพร่ของเราในนามของทั้ง 4 จังหวัดภาคเหนือ 2 เนี่ยเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสู่จังหวัดของเรา เราจะมีกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ ในทุกๆอาทิตย์ เราดีและขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของงานของเราในทุกๆงานด้วยราชการจังหวัดแพร่เราจะร่วมกันเปิดงานดีๆ เหล่านี้ และเราจะไม่เปิดครั้งนี้ครั้งสุดท้าย เราจะเปิดกันตลอดทั้งปี และยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในฤดูหนาวอันใกล้นี้ เราจะเริ่มด้วยความสดใส เราจะเริ่มด้วยความมีคุณค่า และนี่คือความมีคุณค่าของวัฒนธรรม และเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราชาวแพร่ครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะ ลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญพร้อมกันนะคะ
ครับซึ่งเราจะร่วมกันเปิดงานนะครับมหกรรมดนตรีสีสัน
สัญลักษณ์ของการเปิดงานนั่นคือท่านจะได้เกียรติแตะพิธีการนะคะไปพร้อมๆกันที่ 5 4 3 2 1 และนี่ก็คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับมหกรรมดนตรีสีสันล้านนาตะวันออก Lanna Music Festival 20
ความร่วมมือนะครับในการมอบเสียงดนตรีนะครับให้กับทุกท่านในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยเฉพาะนักท่อง
ชมกันรวมไปถึงการแสดงจากศิลปินล้านนาคุณครูระดีรออยู่แล้วด้วยนะคะ
พี่ครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตหลบนิดนึงครับขอโทษครับโอเคท่านครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับโอเค
กดไลค์ได้เลยค่ะท่านขา ท่านขา2 3ยิ้มค่ะ
ท่านที่สองนะครับ ท่าน
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะลำดับถัดไปนะคะเรียนจังหวัดพะเยาค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มีสัญลักษณ์นะคะ การแสดงดนตรีมอบให้ท่านด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมงานเก็บของที่ระลึกสักครู่หนึ่งนะคะมากๆเลยเป็นภาพแห่งความประทับใจมากๆขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มารับเองเลยนะคะอ่ะช็อตนี้ค่ะสวยๆหล่อๆภาพแห่งความประทับใจกับพิธีเปิดงาน
เปิดตัวไปแล้วกับงานมหกรรมของเราในวันนี้นะครับกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ยมาจนถึงวงเวียนด้านหน้าเนี่ย
ค่ะและ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถรับชมขบวนวงรับชมได้ในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ประมาณ 5 โมงเย็น 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแต่น้องๆจะเย็นนะครับ
ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตให้ทุกท่านมองกล้องไปพร้อมๆกันนะคะ ได้ไหมคะใกล้ๆชิดๆกันนะคะและกล้องของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะและแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านที่ร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจไปพร้อมๆกันค่ะกับ Lanna Music Festival นะคะเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ ขอขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่ก็คือมหัศจรรย์แห่งดนตรีนะคะ สีสันล้านนาตะวันออก The Miracle of Eastern Lanna Music ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการผสมผสานนะครับระหว่าง
และเดี๋ยวเราจะเข้าสอนกล้องมือถือก่อน กล้องมือถือให้ครบก่อนนะคะ และเดี๋ยวมองกล้องหลักนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ กล้องหลักอยู่ตรงกลางนะคะ